อากิโตะแล้วนะวันนี้ก็จะมา รีวิวผลแสงนั่นเองนะครับผม เรามาดูผลแสงกันเลย อันนี้จะเป็นผลของชายผู้มีนามว่าคิซารุนะครับ เป็นพลเรือเอกใครก็ไม่รู้ก็บ้าแล้ว มันมาตั้งนานแล้ว เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดู skill Z กันเลยนะครับ เป็น skill แรก skill Lightning Beam นะฮะ นี่ก็จะสมชื่อเลยครับ เป็น skill ที่แรงมาก แรงมากแล้วมั้ง แต่ว่าวงมันใหญ่มาก ใหญ่กว่า skill อื่น Lightning Beam โอ้ว้าวไอ้ <laughs> ว้าวเฉยเลย นี่ช่วงนี้ผมก็ไม่ได้ฟาร์ม map นี้ครับ เพราะว่ามันนานมากแล้ว map นี้ผม แทบไม่ได้กลับมาเล่นเลยอะ ผมมัวแต่เล่น Minecraft อยู่ นี่ ถ้าเป็นเมื่อก่อนผมเข้าเล่นตั้งแต่เช้าเท่ามืดนะครับ ผมเล่นฟาร์มอย่างเดียวเลยตอนนั้นจำได้ ว่ามันสนุกมาก นี่ skill แรกครับผม skill Lightning Beam Lightning Beam นี่ก็ให้ โอเคครับ มาดู skill X กันเลยครับ skill ที่2เป็น skill Lightning Magin Manes อ่านก็ไม่ถูกหรอกอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ นะครับ ก็จะเป็นเหมือนปืนกลนะฮะ เอ้ย Lightning Magnum นี่หว่าไม่ใช่ Mag อะไร Lightning Magnum เออ ไร Magnum เนี่ยเออต้องไร Magnum ถึงจะ Lightning ไม่ได้มันไม่เท่ นี่ปืนเขาเรียกปืนอะไรว่าปืนลูกโม่ปืนลูกโม่ปืน Magnum ปืน Magnum แสง เฮียอะไรเนี่ยแจกไอ้รอ มา ดูอีกรอบยิงโอ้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 โคตรเท่ครับผมชอบ skill นี้มากแต่ว่าผลแสงผมเป็นผลที่ผมใช้ไม่ค่อยถนัด นี่แล้วก็ skill มันไม่ใช่กระจกยาตะแต่มันก็ skill อะไรวะ
ด้านหน้าด้านในครับเอื้อนเอา
โอ้ เดี๋ยวใครมาขายผลไม้ข้างบ้านเนี่ย
อยากได้หมากลำไย
หมากลำไย
หน่วยใหญ่ใส่
คือเชี่ย
โลละ20
อย่าไปเลยนี่เขาให้ โอเคครับผมนั่นตามนั้นแหละมันเป็น skill ที่ skill C เป็นผลแสง Lightning Mirror โอ้ยครับ Mirror World เลยว่ะ ต่อไปก็จะเป็น Barrier ไม่ใช่ Barrier กระจกยาตะนี่ยิงเลยเป็นปืนกล ระเบิด เท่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  เดี๋ยวมาดูอีกรอบไปดูอีกรอบ กระจกยาตะยิงปืนกลมา ระเบิดบ้านใครก็ไม่รู้ ตายแม็ก skill ใส่โคตรยากเลย skill ต่อไป เดี๋ยวนะดูอีกรอบหนึ่ง นี่ยิงกระจกยาตะเข้าให้โอ้โหโอ้โหมันใช้ยากมากผลนี้อยากได้ผลแก๊สมากเลยแต่ว่าไม่มีเงินสุ่มตอนนี้เงินหมดเพราะว่าไปซื้อผลสั่นกับผลโอเปเล่นหมดแล้ว นี่แล้วก็ skill ต่อไปก็คือ skill ที่5 skill E คือการบินนั่นเองนะผมนี่บินด้วยความเร็วแสงแง่โอ้โห map ไม่โหลด พลังนี้สามารถเด้งได้นะครับเด้ง เด้งโอ้ไปไหนก็ไม่รู้ ตามนั้นเลยครับผม โอเคครับขอจบ part นี้เพียงแค่นี้ part หน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับนี่